สวัสดีครับสำหรับสถานการณ์ในซีเรียนะครับที่ยืดเยื้อมานานอีรุงตุงนางมานานหลายปีผู้เล่นตัวรองหรือว่าตัวประกอบเนี่ยค่อยๆหมดบทบาทไปนะครับแต่ว่าผู้เล่นหลักยังอยู่ครบหลายคนอาจมองว่าหมีขาวเป็นพระเอกเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมมีน้ำใจเต็มเปี่ยมไปด้วยลัคนาราศีที่พอจะเป็นพระเอกได้ไก่งวงก็ไม่ยอมนะครับมองว่าตัวเองก็ได้รับบทเด่นเหมือนกันพยายามขโมยซีนอยู่บ่อยๆทางด้านนางเอกจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากซีเรียถูกกระทำน่าสงสารยิ่งกว่าพจมานบอกดาวพระศุกร์แน่นอนว่าละครเกิดขึ้นมาได้นะครับมันก็ต้องมีเรื่องราวเค้าโครงที่พอจะทำให้ผู้เขียนบทเนี่ยเติมแต่งเรื่องราวขึ้นมาได้นะครับพอได้บทมาแล้วก็ต้อง casting นักแสดงหลังจากนั้นต้องมีผู้กำกับแล้วครับเพื่อชี้นำให้เป็นไปตามบทแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้อำนวยการสร้างนะครับหรือว่านายทุนนั่นเองท้ายที่สุดแล้วนะครับดัชนีชี้วัดความสำเร็จของละครเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเป็นพระเอกนะครับแต่มันอยู่ที่ผลประโยชน์ต่างหากสำหรับเรื่องราวในซีเรียสำหรับความคิดของแอดมินแล้วนะครับคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คืออิสราเอลคนที่เสียประโยชน์มากสุดแล้วก็ถือว่าพ่ายแพ้แบบไกลๆก็คือเปอร์เซียนะครับถึงแม้ว่าสมรภูมิเนี่ยไม่ได้อยู่ในทั้งสองประเทศก็ตามสิ่งที่อิสราเอลต้องการก็คือการเอาชนะระบบป้องกันทางอากาศนะครับที่ถือว่าเป็นอุปสรรคของเครื่องบินของอิสราเอลและหมีขาวก็ขนมาใช้ในซีเรียนะครับอิสราเอลก็ได้บินซ้อมรบศึกษาข้อมูลจากสนามจริงหลังจากที่ศึกษาจากทฤษฎีมานานแล้วนะครับและน่าจะทะลุปุโปร่งหมดแล้วและระบบป้องกันของหมีขาวที่เอามาใช้เนี่ยก็เป็นระบบที่มีใช้อยู่ในเปอร์เซียด้วยนะครับถึงแม้ว่าชื่อที่ใช้ไม่เหมือนกันแต่ว่าระบบพื้นฐานเหมือนกันนะครับ ล่าสุดนะครับอิสราเอลก็มีขีปนาวุธชนิดใหม่ออกมาหลังจากที่พัฒนาอยู่นานแล้วนะครับมันก็คือ Rampage ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะไกลประเภท ALBM นะครับหรือว่า Air Launched Ballistic Missile ก็คือขีปนาวุธที่ยิงจากอากาศระยะไกลนั่นเองนะครับซึ่งอิสราเอลเนี่ยเคยยิงหรือว่าใช้เป็นครั้งแรกในวันที่ 13 เมษายน 2562 นะครับแน่นอนว่าจุดประสงค์ก็คือทำลายระบบ S-300 แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับและเครื่องบินที่ใช้ก็คือ F-16 นั่นเองหลังจากความสำเร็จนี้นะครับทำให้อิสราเอลเนี่ยพัฒนา Rampage เป็นจำนวนมากในกองทัพอากาศและขีปนาวุธ ALBM นี้รัสเซียกับจีนก็พัฒนาอยู่เช่นกันนะครับจุดเด่นของขีปนาวุธชนิดนี้ก็คือมีความเร็วและมีราคาถูกกว่า cruise missile มากตรวจพบได้ยากและแน่นอนสกัดได้ยากเช่นกันนะครับและที่สำคัญก็คือพิสัยการยิงของมันนั่นเองแต่ว่าด้วยขนาดของ Rampage นะครับเครื่องบิน F-15 หรือว่า F-16 เนี่ยจะถูกจำกัดให้บรรทุกได้เพียง2ลูกเท่านั้นโดยขีปนาวุธ Rampage นำทางโดย GPS สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำแม้จะโดนโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Rampage เป็นเวอร์ชันที่พัฒนาต่อมาจาก Mars ซึ่งก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมาในปี 2555 นะครับซึ่งดัดแปลงมาจาก SAM หรือว่า Surface to Air Missile หรือว่าขีปนาวุธพื้นสู่อากาศนั่นเองนะครับเอามาทำเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นกลับกันนะครับอันนี้น่าสนใจมาก เพราะมันมีความเร็วความแรงพอรัสเซียเห็นนะครับก็นำแนวคิดนี้ไปใช้นะครับโดยเอาขีปนาวุธอิสกันเดอร์ไปพัฒนาเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นนะครับมันก็คือขีปนาวุธ kinzhal นั่นเองเพราะว่ามันมีราคาไม่แพงแต่ว่าด้วยน้ำหนักนะครับที่เยอะของขีปนาวุธแซมเนี่ยพอเอาไปเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแล้วต้องลดน้ำหนักลงนะครับเพื่อให้เครื่องบินบรรทุกได้แน่นอนว่าแนวคิดแบบนี้มันคุ้มค่าดัดแปลงเล็กน้อยใช้ได้หลายอย่างถ้าพัฒนาใหม่ทั้งหมดต้นทุนก็สูงนะครับ Rampage เป้าหมายก็คือระบบป้องกันทางอากาศที่ตั้งอยู่กับที่นะครับเช่นสถานีเรดาร์เป็นต้นมาแบบนี้นะครับยากต่อการป้องกันและด้วยราคาของมันนะครับทำให้ผลิตได้เป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังพัฒนาการนำวิถีด้วยเลเซอร์สามารถติดตั้งได้ทั้งเครื่องบินโดรนรวมทั้งพาหนะภาคพื้นด้วยนะครับเป็นขีปนาวุธสารพัดประโยชน์และก็ยิงจากปืนใหญ่ได้ด้วยนะครับอาวุธของอิสราเอลจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งโดยเฉพาะขีปนาวุธนะครับจะใช้ในเครื่องบินของตะวันตกก็ได้ของรัสเซียก็ได้แน่นอนว่าลูกค้าต่างประเทศนี้สนใจมากนะครับโดยเฉพาะเวียดนามซึ่งก็จะนำมาใช้กับsu-30 ถามว่าเครื่องบินรุ่นไหนใช้ได้บ้างนะครับใช้ได้หมดแหละครับรวมถึง f-35 Lightning II ด้วยแต่ว่า f-35 เนี่ยต้องติดอาวุธในโหมด Beast Mode นะครับก็คือติดอาวุธภายนอกเพราะว่า Rampage ยาวไม่สามารถติดในช่องเก็บอาวุธของ f-35 ได้นะครับการที่ Rampage ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับราคาถูกด้วยข้อมูลเบื้องต้นของขีปนาวุธ Rampage มีน้ำหนัก 1,360 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักหัวรบ 340 กิโลกรัมมีความยาว 4.7 เมตรมีพิสัยการยิงอยู่ที่ 145 กิโลเมตรนะครับนำวิถีโดย GPS มีความเร็วระดับซูเปอร์โซนิก ดูจากระยะแล้วนะครับ Rampage สามารถยิงจากนอกระยะการป้องกันได้แน่นอนว่าระบบ S-300 เนี่ยคงไม่สามารถต้านทานได้นะครับส่วน S-400 ไม่แน่ใจแต่ว่าระยะอาจเพิ่มขึ้นได้ในอนาคตนะครับแต่ว่าอิสราเอลกับรัสเซียคงไม่บอกหรอกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอิสราเอลกับความคิดของเขาที่มัน work ถามว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีขีปนาวุธแบบนี้ไหมจากบทความเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาไม่สนใจที่จะทำนะครับเพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องลดต้นทุนสหรัฐอเมริกาไปพัฒนา cruise missile ที่มีราคาแพงมากกว่านะครับตอนนี้เท่ากับว่า S-300 ทั้งหลายในตะวันออกกลางเนี่ยจบสิ้นอย่างไม่เป็นทางการไปแล้วนะครับไร้ประโยชน์ถ้าเจอกับอิสราเอลส่วน S-400 ล่ะครับรัสเซียบอกว่าอย่าเพิ่งไอ้น้องพี่ทำตลาดอยู่ อธิบายให้เข้าใจง่ายกว่าเดิมนะครับ Rampage ก็คือเอาจรวดที่อยู่ในกระบอกที่ยิงจากพื้นสู่อากาศนี่แหละครับเอาออกมาแล้วมาลดน้ำหนักลงเพื่อติดตั้งบนเครื่องบินเหมือนยกเอาแท่นยิงขึ้นไปบนอากาศนั่นแหละครับข้อได้เปรียบก็คือมีเยอะอยู่แล้วราคาถูกอันนี้ฉลาดมากสำหรับอิสราเอลนะครับที่จริงจรวดพื้นสู่อากาศเนี่ยก็สามารถดัดแปลงเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ICBM ลูกใหญ่ๆก็ทำได้นั่นแหละครับแต่ว่าจะเอาเครื่องบินไหนมายกมันขึ้นไปล่ะครับมันหนักเกินก็เลยดัดแปลงเฉพาะลูกเล็กๆที่เครื่องบินเนี่ยพอยกได้ เห็นลูกเล็กๆน้ำหนักก็ตันกว่าเลยนะครับถ้าถามว่าประสิทธิภาพเนี่ยมาสู้ cruise missile ได้ไหมก็คงไม่ได้หรอกครับ cruise missile เนี่ยซับซ้อนกว่าระยะยิงไกลกว่าราคาแพงกว่าด้วยนะครับแต่ถ้าจะเอา cruise missile ราคาแพงเนี่ยมาทำลายระบบป้องกันอย่างแพนเซอร์หรือว่าทอหรือว่าปืนต่อสู้อากาศยานสถานีเรดาร์เล็กๆเนี่ยอิสราเอลมองว่าไม่คุ้มแล้วครับก็ยกเอาจรวดแซมเล็กๆที่มีอยู่นั่นแหละครับเอาไปยิงลงมาจากอากาศจ่ายแพงกว่าทำไมล่ะครับ อันนี้นึกถึงจรวดและลำกล้องของ DTI ของเราขึ้นมาทันทีเลยนะครับถ้า Modify ให้ใช้กับ F5 หรือว่า F-16 ของเราได้เนี่ยจะดีมากเลยนะครับราคาน่าจะถูกกว่า JDAM หรือว่า Small Diameter Bomb ของเราเยอะนะครับเอาไว้จัดการกับจรวดหลายลำกล้องปืนใหญ่อัตราจรอันนี้น่าสนใจมากไปดูงานที่อิสราเอลยังพอทันอยู่ไหมครับ